อกุศล อกุศลสังคหะ สิบสองเอ่อ เจ็ดใน อเหตุกจิตสิบแปด สี่ใน แล้วก็ กามาวจนะโสวยี่สิบสี่ สิบสองใน มากตายี่สิบเจ็ด ห้าใน มากตาจิตยี่สิบเจ็ด ห้าใน โลกุตระ ห้าใน มีคำว่าในอยู่ นึกออกไหม สัมปโยคะใน สัมปโยคะใน ทั้งหมดมีกี่ใน เจ็ด เจ็ดกะ
เจ็ดทั้งหมดมีห้าใน เจ็ดใน
ไม่สัมปโยคะสัมปโยคะทั้งหมดกี่ใน
อ่าสัมปโยคะ
สิบสิบหกใน
สี่ก็สี่
สิบหกใน
ใช่ค่ะสิบหกใน
สิบหกใน สังฆะใน
ห้าในมีอยู่ ห้าใน
ไม่ใช่ อกุศลเจ็ดใน เหตุจิต
สิบเอ็ด
สี่ใน
ยี่สิบสามยี่สิบแปด
ทั้งหมดมีสามสิบสามในค่ะ
ใน อ่า อันนั้นก็คือให้บันทึก ความจำไว้ว่า สัมปโยคะ มีสิบหกใน สังฆะใน
สามสิบสามใน
อ่า มี
สิบสี่
สามสิบสามใน นี่ มีอะไรบ้าง ส่วนตทุพยามิสกนัย คือสัมปโยคะกับ สังฆะเอามารวมกัน คือสัมปโยคะก็หมายความว่า รู้ว่าผัสสะในประกอบกับจิตกี่ดวง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง ในจิตหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนั้นน่ะว่าโดยสังฆะคือ นับ นับเจตสิกที่ประกอบในจิตแต่ละดวงน่ะ นับแล้วไม่นับอีก ได้ห้าสิบสองดวง พอได้ห้าสิบสองแล้วก็ อยากจะรู้ว่า มีเพื่อนตัวเองเท่าไหร่ ก็เว้นตัวออกมา เว้นตัวผัสสะ จึงรู้ว่าอ๋อผัสสะเกิดร่วมกับเพื่อนได้ มีเพื่อนห้าสิบเอ็ด หรือจะยกง่ายๆยกเอาง่ายๆเลยก็ได้ ยกเอาวิจิกิจฉา วิจิกิจฉาประกอบกับจิตได้ วิจิกิจฉาประกอบกับจิตได้กี่ดวง หนึ่งดวง
ได้หนึ่งดวงตัวเอง
หนึ่งดวงไหมอ่าหนึ่งดวงในจิตหนึ่งดวงนั้นน่ะมีเจตสิกประกอบเท่าไหร่ว่าโดยสังหะ อ่ะ สิบห้าดิ จิตดวงนั้นมีเจตสิกประกอบสิบห้าดิสังหะ ว่าโดยสังหะ ต้องรู้ว่าจิต ว่าโดยสังหะเนี่ยต้องเข้าใจว่าจิตดวง ที่เจวิจิกิจฉาประกอบเนี่ยมีสิบห้าดวง อ่าแล้วก็ เว้น เว้นวิจิกิจฉา ก็มีเพื่อนสิบสี่ งงไหม งง ดวงเดียวงงก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
ถ้า ถ้าดูแบบตทุพยะอ่ะนะ เมื่อกี้พระอาจารย์พูด มีใครเข้าใจมั่งอ่ะเฮเล้งอธิบายอธิบายเพิ่มต่อหน่อย เฮเล้งอยู่ไหม อ่าน้องเจี๊ยบดูวิจิกิจฉาที่พระอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เขามีเจตสิกประกอบ สิบห้าดวงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มาดูฝั่งของ สังฆาใน มีเจสิกประกอบสิบห้าดวงแต่เขาเว้นตัวเอง เขาจึงเหลือแค่
สิบสี่
สิบสี่ดวง ทีนี้หนูจะเห็นว่าในหน้าของในหน้าสามสี่สามห้าเล่มเล็กอะนะ เขาก็จะมีเจสิกประกอบห้าสิบเอ็ดหมดเว้นตัวเอง แต่จะไปแตกต่างตรงอธิโมกข์ อธิโมกข์ปีติฉันทะที่เขามี เขามีเงื่อนไขส่วนตัวของเขาอะ ใช่ค่ะ
โอ้
มีเงื่อนไขส่วนตัวเขาก็จะมีประกอบได้ห้าสิบ สี่สิบหกแล้วก็ห้าสิบ
อืม
ค่ะ
ปู พี่ปูคะ
ค่ะ
สังฆะสังคหะในกับไอไอสัตถุพยะมิสกนัยเนี่ยก็คือเอาทั้งสองอย่างมารวมกัน
ค่ะ
อันแรกเลยเราก็คือเราก็คือไปดูฝั่งฝั่งจิตก่อนใช่ไหมว่าเจมีเจตสิกอยู่ในจิตได้กี่ดวง
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาดูฝั่งเจตสิกด้วย ก็ต้องหักตัวเองออกไป
ค่ะ
ก็จะเหลือจำนวน สี่ดวง
ก็จะเหลือ หักตัวเองออกไป เขาประกอบได้มันมีห้าสิบสองใช่ไหมเขาเว้นตัวเองออกไปมันก็เหลือห้าสิบเอ็ด
ค่ะก็คืออันสองอย่างเนี้ยเราต้องดูทั้งสองสองฝั่งประกอบไม่ใช่ว่าดูฝั่งใดฝั่งหนึ่งอย่างอย่างเดียว ใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะพระอาจารย์มาแล้ว
คือ นะ
น้องก็ถามเรื่องกระทุพยะค่ะพระอาจารย์
ตทุปยะเนี่ย คือมาพูดถึง เอาสองในมา เอาสองในมารวมกัน มาคิดรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็มา มาแสดงว่า จะหาเพื่อนของเจตสิก ที่เกิดร่วมกัน เจตสิกที่สามารถเกิดร่วมกันได้ เลยต้องบอกว่าถ้าเราไม่มีหลักสัมปโยคะ อ่าไม่มีหลักสัมปโยคะว่า เอ่อ โลภะเจตสิกอ้าวโลภะเจตสิก อ่าว่าโดยสัมปโยคะประกอบได้ใน โลภะมูลจิตแปด ถูกไหม
พระมือแปด
ใช่ไหม ว่าโดยสัมปโยคะ ทีนี้ เมื่อเมื่อจะว่าโดยสังคหะแล้วโลภะมูลจิตแปดเนี่ยมีเจตสิกประกอบเท่าไหร่
มีเจตสิกประกอบ
อ่ะยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองฉะนั้น เมื่อเมื่อจะต้องการรู้ว่าเพื่อนของโลภะก็ต้องเว้น เว้นโลภะไป
เป็นโลภะไป
เว้นโลภะออกมาก็เหลือยี่สิบเอ็ด เว้นตัวเอง ยังงงอีกมั้ย หรือใครจะคิดได้เร็วกว่านี้อีก แต่ต้องเข้าใจว่า ว่าโดยหลักสัมปโยคะ ว่าโดยหลักสังคหะ สังคหะคือ นับเจตสิก ที่ประกอบกับจิตนั้น สัมปโยคะคือรู้ว่าเจตสิกนี้ไปประกอบกับจิตเท่าไหร่ เย็บงงไหม
ไม่งงค่ะ
ไม่งงโอเค เพราะมันมีมีอยู่สองหลัก
ใช่ค่ะ
เออมีอยู่สองหลัก แต่ที่อาตมายกตัวอย่างง่ายๆว่าอ้าว เออ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเอาเอาดวงเดียวเอาวิจิกิจฉาดวงเดียวก็ได้ แล้วก็ดูแผนภาคภูมิ ก็ได้ เขาก็จะบอก เขาจะบอกตัวเลยว่า เออ แล้วก็จะมีเหตุผล อ่า อย่างเช่นวิจิกิจฉาเนี่ยประกอบได้ในวิจิกิจฉาสมยุตจิตหนึ่ง อืม ในในวิจิกิจฉาสมยุตนั้นน่ะมีเจตสิกประกอบสิบห้า
ห้า
แล้วก็ ต้องการ จะรู้ว่า วิจิกิจฉามีเพื่อนเท่าไหร่ก็เว้นตัวเองออกมา ก็รู้เลยว่าอ๋อวิจิกิจฉาเนี่ย มีเพื่อนสิบสี่ ก็แค่นั้นเอง แล้วในอื่นๆนั้นน่ะ ก็ ก็ทำความเข้าใจได้ อ้าวมี ตอนนี้กี่โมงแล้ว อ้าว เอ่อ ไป ไปเรื่องรูปไปเรื่องรูป ไปเรื่องรูป ที่เห็นมาในไลน์ว่า เอ่อ คุณเจี๊ยบว่าพอนั่งรู้สึกนั่งแล้ว ได้กลิ่นหอม
ไม่ใช่หนูค่ะอาจารย์
ได้ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูค่ะ
นงค่ะพี่นงพี่นงค่ะ
อ๋อ
ที่เคยมาปฏิบัติสิบวันค่ะ
อ๋อ ที่บอกว่าได้กลิ่นหอมน่ะนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สนทนาอยู่กับท่านมหา เนา
อ๋อ ที่บอกว่า รู้กลิ่นนั่นนะ อันที่จริง
ใช่ค่ะ
อันที่จริงถ้าเขาแยกได้เขาก็ กลิ่นทั้งหลายนี่มันก็ แล้วแต่นะ อ่าไม่มีอะไรแปลกหรอก เพราะทั้งหมดก็เป็นสภาวะธรรมหมดใช่ไหม ถ้าเราให้ ให้มีความสำคัญแต่ละ ทุกอย่างมีความสำคัญแล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาจะเกิดได้ไหมเจี๊ยบ
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่า ญาณที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ เอ่อ จนถึง นิพพิทายานจะเกิดได้ไหมถ้า ในเวลาเนี่ยเราให้ความสำคัญแก่อันนี้อันโน้นอันนั้นเห็นไหม
ค่ะ
เออ จิต เจตสิกรูป ถ้าเราเข้าใจในส่วนต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย ก็ จิตก็คือจิตแหละ แต่ว่ามีความแตกต่างกันถ้าเป็นอกุศลจิตก็รู้ว่าเอออันนี้อกุศลจิต ก็ผ่านไปอันนี้มหากุศลจิตอ้าวเนี่ยก็รู้ มหากุศลจิตก็ผ่านไป แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เหมือนเราเดินทางจาก จากบ้านมาปฏิบัติธรรมเนี่ย มีตรงไหนเป็นสามัญญาอารมณ์หรืออธิบดีอารมณ์ไหม
อธิบดีอ่ะ ตอนนี้ไม่ค่อยอธิบดีเลยพระอาจารย์ทางไม่ค่อยดี
เป็นไง มีแต่สามัญเลย
จะตาม
คือ เอ่อ เรา เหมือนกับอาจารย์ เป็นอาจารย์ลูกศิษย์เนี่ยอ่ะ ปรับให้เป็นรูปเป็นนามหมดแล้ว ปรับให้เป็นเหตุปัจจัย ปรับไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา เออ แล้วจะมีอะไรที่จะ ผิดปกติไหม ที่พูดผิดปกติไหม
ไม่ค่ะ
เออก็เป็นสภาวะธรรมเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเห็นต้นไม้ ต้นนี้มีดอก ต้นนี้ไม่มีดอก มันก็คือต้นไม้ มันก็คือรูปารมณ์ แต่ถ้าเกิดว่าเราลืมไปอุ้ยต้นไม้นี้สวยอะ ต้นไม้นั้นไม่สวยอันนี้ เราเข้าข่าย ที่ยังจะต้องอยู่ในสังสารวัฏนี้ต่อไปนะเจี๊ยบนะ
ค่ะ
อืม
ยังไปปรุงแต่งใช่ไหม
แต่ถ้าเรา ฮะ
เพราะเรายังไปปรุงแต่งมันอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถามว่า เอ่อพวกมันก็ปรุงแต่งของมันกันเองอ่ะ แต่ แต่พวกเราที่เป็นนามธรรมเนี่ย อันนั้นปรุงแต่งโดยความเป็นรูปต่อรูป แต่เราที่ไปบอกอย่างเงี้ยเราเอานามไปปรุงแต่งเขา ไปยินดี ไปยินร้าย นี่ เนี่ยพูดกับนักปฏิบัติมันมีเหตุผลอย่างนี้นะ ฟังไหมเนี่ย พี่เล้ง
ฟังอยู่ค่ะ
ฟังก็จะหลับเลยเว้ยเออนอนฟังธรรมะหลับเลยเออ อ้าว ไปดูรูปหน้าเจ็ดสิบ อืม สมุเทสา
สมุทเทสาวิภาคาจะสมุฏฐานากลาปโตภวัตติกมโตเจติปัญจทาตัถะสังคโห การแสดงสงเคราะห์รูปในปริเฉทนี้พระอนุรุทธาจารย์แสดงเป็นห้าในคือหนึ่งรูปสมุทเทสนัยการแสดงรูปโดยสังเขปสองรูปนัยการจำแนกรูปโดยพิสดาร
หนึ่ง สอง สาม
สาม รูปสมุฏฐานใน การแสดงสมุฏฐานของรูป
สี่
รูปกาบในการแสดงรูปที่เกิดขึ้นเป็นหมวดหมวด
ห้า
ห้า รูปประวัติกในการแสดงความเกิดขึ้นพร้อมด้วยความดับของรูปตามลำดับ
เนี่ยให้ให้นักศึกษาไปเขียน เขียนภาพรูปที่ ที่รูปแบบนะ มหาพุทธรูปสี่ปสาทรูปห้า วิสยารูปสี่หรือเจ็ด เจ็ดสี่อยู่ตรงไหนสี่อยู่ตรงไหนเจ็ด เจ็ดเพิ่มสามมาอย่างไรเห็นไหม เจ็ดนี่มันมีปัทวี ปัทวีเตโช วายโยนะ อ่าปัทวีเตโชวายโยโผฏฐพาลม พอไปชั้นสูงๆขึ้นมาเนี่ยไปงงเลยนะ เออ โอลาลิกรูปสิบสอง เห็นไหม ปสาทรูปห้า เอ่อกับวิสยะรูปเจ็ด ห้ากับเจ็ดเป็นสิบสอง ภาวะรูปสองหัตยะชีวิตะอาหาร ปริเฉ วิญญัต วิการูปสามหรือห้า ลักขณะรูปสี่ นิพพานรูป กับอนิพพานรูป พอเราเขียนพอเราเขียนภาพนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย แล้วเราก็มานึกถึงร่างกายเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ย เออเอาเข้ามาร่างกายของเราเลยว่า มีลูกเกิดได้ยี่สิบเอยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดลูก เว้น เว้นอิทธิหรือปุริสะ ดูดิ เออ ในในในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ไปดูว่า อ่าอ่านสภาวะธรรมของเขาดิ เออเปิดไปหน้าเจ็ดสิบสี่ องค์ธรรมของ รูปยี่สิบแปด ปฐวีได้แก่
ปฐวีได้แก่ รูปแข็งและอ่อน
อาโป
อาโป รูปที่ไหลหรือเกาะกลุ่ม เตโช
เตโช
ได้แก่ รูปที่เย็น ร้อน วาโย รูปที่หย่อนตึง จักขุประสาท ความใส ได้แก่ความใสที่สามารถรับรูปารมณ์ได้ โสตประสาท
โอตา
ได้แก่ ความใสที่สามารถรับสัทธารมณ์ได้ ฆานประสาทได้แก่
ประสาท
ความใสที่สามารถรับคันธารมณ์ได้
ชิวหาประสาท
ชิวหา ได้แก่ความใสที่สามารถรับรสารมณ์ได้ กายประสาท
กายประสาท
ได้แก่ความใสที่สามารถรับโผฏฐัพพารมณ์ได้
รูปารมณ์
รูปารมณ์ ได้แก่สีต่างๆ
สัทธารมณ์
สัทธารมณ์ ได้แก่เสียงต่างๆ คันธารมณ์ได้แก่กลิ่นต่างๆ รสารมณ์ได้แก่รสต่างๆ โผฏฐัพพารมณ์ได้แก่ความเย็น ร้อน อ่อน แข็ง หย่อนตึง อิตถีภาวะ ได้แก่รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นหญิง ปุริสภาวะ
ปุริสภาวะ
รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นชาย หัตถยะ ได้แก่รูปที่เกิดอยู่ในหัวใจ และเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิกทั้งหลาย ชีวิตะ ได้แก่รูปที่รักษากรรมชรูปทั้งหลาย อาหาร
อาหาร
ได้แก่รูปที่ทำให้อาหารชรูปเกิด
ปริเฉทะ
ปาริเฉทะ ได้แก่อากาศรูปที่ขั้นระหว่างรูปกาบต่อรูปกาบ กายวิ
กาย วิญญัต
ได้แก่การเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกาย
วจี <laughs>
วจี ได้แก่การเคลื่อนไหวต่างๆของวาจา ละหุตา
ละอุตา
ได้แก่ความเบาของนิพพานรูป
มุทุ
มุทุตา ได้แก่ความอ่อนของนิพพานรูป
กัมมัน
กัมมัญญ ได้แก่ความควรแก่การงานของนิพพานรูป อุปัจจย
อุปัตยะ
ได้แก่ความเกิดขึ้นครั้งแรกและเกิดขึ้นครั้งหลังๆจนครบรูปที่ควรเกิดขึ้นได้ของนิพพานรูป
สันตติ
ได้แก่ความเกิดขึ้นสืบต่อกันของนิพพานรูปจนถึงตาย
ชรตา
สาร ได้แก่ความแก่ของนิพพานรูป
อนิจจตา
อนิจ จได้แก่ความดับของนิพพานรูป
เนี่ยดูในแต่ละรูปที่มีความสำคัญน่ะ หัตถยะน่ะ รูปที่เกิดอยู่ในหัวใจ และเป็นที่อาศัยเกิดของจิต เจตสิกทั้งหลาย เป็นที่อาศัยเกิดของ มโนธาตุและก็มโนวิญญาณธาตุ เนี่ย หัตถยะรูปหัวใจสำคัญ ส่วนจักขุประสาท เป็นที่อาศัยของจักขุวิญญาณโสตประสาท เป็นที่อาศัยเกิดของโสตะ คานะชิวหากายะ ฉะนั้น ที่บอกว่า ปสาทรูปห้า และหัตถยรูปหนึ่งที่บอกว่าเป็นวัตถุรูป เป็นรูปอาศัยเกิดของ จิต และเจตสิก ถามว่ามีความสำคัญทุกรูปแหละ มีความสำคัญทุกรูป ในร่างกายของเราเนี่ย รูปยี่สิบเจ็ด ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยมีความสำคัญหมด มีความสำคัญหมด แต่ รูปทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย เขาอาศัย กรรมจิตตุ อาหาร เป็นไป อาศัยเหตุปัจจัยเขาจึงเกิดขึ้น แล้ว ยิ่งยิ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่า รูปทั้งหลายที่มีอยู่ในร่างกายเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะรู้กันได้ ว่า ใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ก็มีเจ้าน้ำนี่แหละ ไปรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นสารพัด เพราะว่าเป็นสภาวะธรรมแล้ว มีสายพระอภิธรรมนี่แหละ ที่เรียนร่างกายจิตใจได้ละเอียดมากกว่าสายอื่น ถ้าเราไปอ่านในเรื่องอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องของคนในอดีต รูปนามในอดีตที่พูดอย่างนี้ ในปัจจุบันรูปนามในอดีตในปัจจุบัน ในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้หรือในภูมินี้ภูมิโน้นภูมินั้น ก็ จะไปลักษณะนั้น แต่ต้องนึก นึกถึง สภาวะธรรม อันนี้คือรูปอย่างเดียว ทีนี้ถ้าเราต้องการรายละเอียดก็ลงไปดูในรายละเอียดได้เลย ว่า ในรายละเอียดของรูป แต่ละรูป อืม ว่ามี อะไรยังไงที่ชัดเจน จะอธิบายความไว้มาก ไปดูหมวดที่สองหน้าเก้าสิบสาม รูปวิภาคใน รูปยี่สิบแปดมีชื่อแปด
รูปยี่สิบ
อ่า
ทั้งหมดนี้ มีชื่อตามสภาวะแปดชื่อด้วยกันดังนี้คือ หนึ่ง ชื่อว่าอเหตุกะ รูปที่ชื่อว่าสเหตุกะไม่มี เพราะไม่ประกอบด้วยเหตุ สอง ชื่อว่าสปัจจยะ รูปที่ชื่อว่าอปัจจยะไม่มี เพราะมีปัจจัยสี่ สาม ชื่อว่าสาสวะ รูปที่ชื่อว่าอสอนาสวะไม่มี เพราะเป็นอารมณ์ของอาสวะ สี่ ชื่อว่าสังคตะ รูปที่ชื่อว่าอสังคตะไม่มี เพราะถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยสี่ ห้า ชื่อว่าโลกิยะ รูปที่ชื่อว่าโลกุตระ ไม่มี เพราะเป็นธรรมที่สงเคราะห์เข้าในสังขารโลก หก ชื่อว่ากามาวจระ รูปที่ชื่อว่ารูปาวจระไม่มี ชื่อว่า อนารัมมณะ รูปที่ชื่อว่ากามาวจระ ที่ชื่อว่าอรูปาวจระไม่มี เพราะเป็นอารมณ์ของกามตัณหา เจ็ด ชื่อว่าอนารัมมณะ รูปที่ชื่อว่าสารัมมณะไม่มี เพราะไม่สามารถรู้อารมณ์ได้ แปด ชื่อว่า อัปสัพพะ รูปที่ชื่อว่าปหาทะไม่มี เพราะไม่ใช่เป็นธรรมที่ควรประหาร
นี่ดูในแปดชื่อเนี้ย เอตุกะสปัจจยะสาสวะสังคตะโลกิยะ กามาวจระ อานาลัมมณะ อานาลัมมณะเห็นไหมเกี่ยวข้องกับเราละ อัปปหาตพะเห็นไหมเนี่ย รูป รูปยี่สิบแปดรูปไม่สามารถจะรู้อารมณ์ได้ แล้วก็ไม่ใช่รูปรูปยี่สิบแปดนี้ ก็ไม่ใช่ธรรมที่ควรประหาร แต่ควรจะประหารฉันทราคะ ที่เกิดขึ้นโดยอาศัยรูปเป็นอารมณ์ และรูปเหล่านี้ ก็เป็นกามาวจระ เพราะเป็นอารมณ์ของกามตัณหา ฉะนั้น กามาวจระจิตห้าสิบสี่เจตสิกห้าสิบสอง กามาวจระจิตหมายความว่าจิตที่ต้องเที่ยวเกิดอยู่ในภูมิที่เกิดแห่งกิเลสกามและวัตถุกามเป็นส่วนมาก องค์ธรรมได้แก่กามจิตห้าสี่เจตสิกห้าสองรูปยี่สิบแปด นะตามมาด้วยยี่สิบแปดใช่ไหม รูปเป็นกามารูปเป็นกาม นะ อ่ารูปเป็นกามาวจระ รูปไม่ใช่รูอหรืออรู แม้จะเป็นพรหมพรหมก็รูปของพรหมก็เป็นกาม เพราะ ไม่ใช่รูปของพรหมก็เป็นอารมณ์ของกามตัณหา พวกพรหมมีรูปเกิดได้เท่าไหร่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
อสัญญตตพรหมเกิดได้สิบเจ็ดนั่นน่ะ
เจ็ด
คือรูปมีรูปอยู่ตรงไหนนะรูปชื่อว่ากามาวจระ ท่องเที่ยวเกิดอยู่ในภูมิที่เกิดแห่งกิเลสกามและวัตถุกามเป็นส่วนมาก วันนั้นใครถามนะว่า เออ พวกเทวดามีรูปไหม เออบอกว่าจะมาน่าจะมาเรียนในพิธรรมนะ เรารูปเหล่านั้นเทวดามีรูปแต่เขาเป็นรูปละเอียดกว่าเรา ไม่สามารถจะมองเห็นได้นอกจากเขาเนรมิต ให้เห็น เออ เราต้องไปอ่านในธรรมบทหรือไปอ่านในชาดกหรือในพระสูตรต่างๆเราจะรู้เรื่องของเทวดา เออหรือไปอ่านในธรรมจักรกับพระสูตร เราก็จะรู้เรื่อง เรื่องความเป็นไปของเทวดาต่างๆได้ ก็ ก็จะเริ่มไปเรียนให้ให้ คุณปูก็จะเรื่องเรื่องเรื่องภูมิก็จะจะจบแต่ว่า ยังมีอะไรที่จะต้อง แนะแนวอยู่ เนี่ย ในแปดชื่อนี้เนี่ยรูป รูป มีชื่อแปดชื่อนี้เรียกว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เหตุปัจจัยเอตุกะก็ได้สปัจจยะก็ได้สาสวะก็ได้สังคตะก็ได้โลกิยะก็ได้กามาวจระก็ได้อนารมณะ เราจึงบอกว่า รูปไม่สามารถรู้อารมณ์ได้ไง แต่ทีนี้เราเนี่ย แยกตัวนามกับตัวรูปแยกไม่ออกเนี่ย เย็บจะว่าไง คุณจะอธิบายเขาว่ายังไง
ต้องพยายาม
เขาจึงจะเชื่อ ฮะ
ต้องพยายามแยกให้ออกค่ะพระอาจารย์
อันนี้คือเราแต่ทีนี้พอเราไปพูดให้เขาฟังว่าเนื้อ อาการสามสิบสองเนี่ยมันไม่รู้อะไร ตัวรู้มันเป็นตัวจิตเจตสิก เนี่ยเราเราได้เรียนด้วยแล้วเรายังได้ปฏิบัติอีกด้วยเนี่ย ยังขนาดนี้นะ เออยังขนาดนี้ เขาบอกว่ามีชีวิตจริงๆ ชีวิตแต่รูป มันก็ไม่รู้อารมณ์อะไร ชีวิตแต่นาม เป็นตัวรู้
เราอาจารย์ เราก็ต้องเราก็ต้องยกตัวอย่างให้เขาดูไงคะ ว่าสมมุติว่าเราอะรูปเราอ่ะนั่งอยู่ที่นี่แต่นามเราอ่ะ ล่องหนไปไหนก็ได้ไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ก็ได้อย่างเงี้ยก็คือ นามเรารูปเราอ่ะมันคนละมันคนละส่วนกันก็คือสม
อ่า หมายความว่าให้ให้ยกตัวอย่างบอกว่าเอาเนี่ยคุณอยากจะสังเกตนามไหมเอาให้สังเกตเอาคิดไปคิดไปจังหวัดราชบุรีคิดไปตรงน้ำท่วมอย่างนี้ แล้วก็มารู้ว่าเอารู้รู้นามคิดไปตรงโน้นแล้วก็มารู้รูปนั่งรู้รูปนั่งแยกจากนามโน้นหรือว่ารู้รูปอ่ารู้นามโน้นแล้วก็มารู้รูปนั่งแยกกันว่าเป็นคนละส่วน อย่างนี้ ก็
เพราะว่าถ้ามันเป็นส่วนเดียวกัน นามเราไปไหนรูปเราก็ต้องไปด้วยสมมุติรูปเรานามเราเหาะไปที่นู่นที่นี่รูปเราก็ต้องไปด้วยถ้าเกิดมันเป็นส่วนเดียวกัน
ใช่
ถ้าเกิดเขา
ถ้าเป็นส่วนเดียวกันอ่าใช่ อันนี้มันเป็นคนละส่วน
น้ำเหาะเลยอ่ะเจี๊ยบน้ำเหาะไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่ ปัญญา ปัญญาพออภิญญามาแล้วเว้ย
พระอาจารย์เขา เขาที่เขาไม่ ไม่อยากจะแยกกันอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาแยกแล้วเขาจะเขาแยกไปได้อะไรแยกทำไม